สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับสวัสดีวันที่ยี่สิบแปดนะครับตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ พอๆกันโดนแล้วพี่น้องนะครับว่ามันเกือบ จะสองเดือนแล้วหรือนะครับ ผมก็มีเวลาว่างขึ้นมาเบิ้ง ขอนเห็ดด้วยพี่น้องนะครับ มื้อนี้พามาเบิ้งเห็ดกระด้าง ขอนเห็ดกระด้างพี่น้อง ตอนนี้เขานั่งเฝ้าอยู่ครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเลย <laughs> บ่ได้ขึ้นมาเบิ้งนะครับบ่มีเวลาขึ้นมาเบิ้งพี่น้องเบิ้งคุณ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่อ๋อ พี่ นะครับก็มีทั้งดอก น่าจะเป็นดอก พอพอแกงได้อยู่พี่น้อง พี่ ยาวไปวู้ นะครับ เบิ่งไพ่เบิ้ง นี่ดอกดอกที่เป็นดอกซุปดอกนี่เสียพี่น้อง ซุป เอา ว่ามันจิบ่ทันเพิ่นแล้ว ก็ยังทันอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องขอนนี่ครับ ขอนนี่เป็นขอนออกไม้นะครับ หัวก็ออกโคบเป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง วันนั้นเขามาได้แค่ยุบตรงปลาย ปลายขอนนะครับ นี่ โอ้จัมโบ้เลยพี่น้องดอกหมดไง นี่ เดี๋ยวจะมาฮอดปลายเดี๋ยว เดี๋ยวปลายพี่ก็ว่าไม่หน่อยๆได้พี่น้อง ไปเดี๋ยวเริ่มเก็บกันเลยนะครับ เอาอุปกรณ์ของเขาวันนี้ก็ บ่ได้เอากระตามาได้พี่น้องเอามาแค่ถุง ครับถุงยางแล้วก็ ถุงยาม บ่มีกระตา ไปเบิ่งดู โอ้ยหนาตึบเลย เดี๋ยว มึง มันดอกน้อยได้พี่น้อง เอา อ๋อ กระด้างเห็ดกระด้างป่า เห็ดไอ้ บดนะครับ บางคนมันบอกว่า ดอกแก่เราก็เอิ้นเห็ดกระด้าง เนี่ย มันกำลังพอดีกินบ่เนี่ย นี่แหละ เต็มคอนเลยพี่น้อง ถอนมาเลย บ่รู้ว่าขอนนี้ก็ยังยังให้เก็บปีหน้าบ่ นะครับปกติไฟไหม้ ขอนเบิดพี่น้อง ท้องขาวๆอยู่ คนไม่เกิดดีเกิดนา เอาโลดครับ แกงได้อยู่นี่ บ่ถึงกับว่าแก่คักดอกครับ อืม ดึงออกใหญ่จักหน่อยเด้อพี่น้อง พี่ หน้า อืม มันสิเต็มถุงเลยพี่น้อง อืม โอ้ยขอนี่ก็คักคือกันครับ อืม ใส่เวลาเก็บโดนเติบได้พี่น้อง ดอกนี้ก็ยังซุปแซ่บอยู่นะครับ ยังหอมดีอยู่พี่น้อง นี่ดอกซุปจะเป็นยังไง สีที่บ่คือหมูนะครับ ออกก่อนหมู อ่านี่ เหนียว ยัง นี่เราไอ้ขอนนี่หัว เกิดจากปลายลงไปหากกเลยพี่น้องเกิดมาฮอดนี่อยู่ กกพุ่นกก กกขอนนี่ก็บ่ค่อยเกิดบันไดนะครับ ขั้นไฟบ่ใหม่ปีหน้า ไหนออกเต็มขอนอยู่พี่น้อง เห็ดซุป เกิดหอดสไตพุ่นครับ เกิดไต่ขอน สาวออกนะครับ เราไปเห็นหอดไต่ขอน ในเครื่องถุงแล้วครับ เห็ดซุป ที่ออกดำๆอย่างน้อยนะพี่น้อง เกิดเวียนไหนบ้างครับ ขอนเดียวกับบ้านนั่นเลยพี่น้อง ที่ไม่ได้เป็นโรยหรือขอน ดอกไง นี่ครับ พี่น้องโอ้ย อย่างงามเลยครับ เห็ดขอนไม้ดอกใหญ่ เพีย ดอกใหญ่ดีขนาดมั้ง โอ้ยเห็ดกระด้าง เขาพานเก็บได้ สองสามมือแล้วพี่น้อง นี่โอ้ก็แล้วงานแล้วยังได้ขึ้นมาโคกมานะครับ ใครอยู่แห้งเหลือคอน ห้วยเฮาอยู่ ติดพื้นนี่ดิ แล้วขอนนี่เสร็จแล้วเราไป รอเบิ่งขอนเก่าๆพี่น้องที่เราเก็บปีกาย ครับว่าเป็นยังไง ที่เกิดดีบ่นะครับ เห็ดซุป เดี๋ยว อืมดอกนี้ พี่ครับ เนาะยอดนี่ เบิดแล้ว อีกยอดหนึ่งนะครับ โอ้ ยังอีกยอดหนึ่ง พี่พี่น้อง อันนี้ถุงนี่สิบโลนะครับ แต่ว่าใส่เห็ดกระด้างมันน่าถึงสิบโลแล้ว เนี่ยประมาณสองโลเลยพี่น้อง เพิ่นก็ตามากที่เต็มกระตา เต็มกระตาเขาละพี่น้องเนี่ย อ่อนๆอยู่ ดอก ใกล้เบิดแล้วครับ พูดถึงว่าขอนนี่ก็ยังบ่เกิดบ่เต็มขอนปานใดพี่น้อง เพราะว่าเกิดแค่ ช่วง ยอดนะครับ จากกลางต้นมาฮอด ปลายยอดของขอนนะครับ เบิดละ เบิดแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง กกขอน โอ้ยพี่น้องมึง ขอนเดียวหนักตึงครับ นี่เป็นช่วง กกขอนครับกลางขอนจากกลางหย่อนลงไปพูน พี่น้อง ยังไม่ทันเกิด รอบหน้าน่าจะเกิดอยู่มั้งเนี่ย ขั้นขอนมาถือไฟใหม่นะครับไหนจะยังอยู่หรอก เดี๋ยวกกแห้งไงพี่น้องแต่บ่มีเห็ด โอ้ เกิดไต่กาบไหม เฮีย โอ้ยดอกหนาตึบเลย น้อยๆก็ยังมีอยู่ คุณนะ อาจจะมาซ้ำได้อีกนะครับ คอนนี่มึงดอกไง เกิดอยู่เงา เอาจะไว้มาซ้ำอีก ห่อเสียก่อนครับ เดี๋ยว เป็นตุ้มน้อยๆเต็มอยู่ อีกจากมืออื่นนี่น่าจะ ออกอีกพี่น้องอยู่มั้งเนี่ยอยู่ช่วงไอ้กกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีก แต่ออกก็จะออกออกว่าหลายสำงวดแรกดอกครับ เอาจงไว้ก่อน รถไม่ใส่ละ บ่ต่ำกว่า สองโลน่าจะสามโลอยู่พี่น้อง เราค่อยไปสั่งที่เมืองเทียมอยู่บ้านอีกเทีนึงนะครับ ไป แล้วเบิ่งอีกขอนหนึ่ง พ่อเห็ดกอพี่น้อง <laughs> เก็บใส่อย่างมันเขา เก็บใส่ยามเด้อ ไปเบิ่งอีกขอนหนึ่งพี่น้อง อยู่ทั้งหน้า นะครับตอนนั้นเบ้าแท็กมาพอ ตอนไอ เก็บเห็ดผึ่งนะครับ พอเห็ดกระด้างออกอยู่แล้วนี่แหละ ใส่ละขอน ยังบ่ เป็นขอนเก่าแล้วล่ะพี่น้องขอนหลายปีแล้ว แบบผุคักอยู่นะครับ ว่าจำขอนบ่ได้ เบิ่ง ยังบูนะ เป็นขอนออกหลายเที่ยแล้วนะครับขอนเริ่มผุ ลองดู หาขอนบ่เห็นอยู่ ได้ละ เนี่ย ได้บ่ครับ
เมื่อไหร่น้อยเดียว
<laughs>
ให้ได้ไรบอก
อ๋อได้ เห็ดขอนเดียว
เรามาเรา
อืม
เราก็มาเห็นเห็ดนี่แล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปลองกองแกงอยู่น่ะ
<laughs>
เดี๋ยวซากเขา
เออ
ตอนเด็กมันมีเห็ดเว้ย
ไปพี่น้อง หาเราเบิ่ง ขอนไหม ไปพ่อ เพื่อนกำลังเก็บพอดีพี่น้อง เจ้าก็ออกว่าหลายดอกนะครับ ไหนเป็นห้อยคนมาเอาหลายมือแล้ว อันนี้เป็นเห็ดเพิ่งเกิดใหม่ เพิ่งเกิดใหม่จากขอนนะพี่น้อง ไป นี่เบิ่งขอนอื่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกขอนหนึ่ง อยู่ในคลองพุ่นพี่น้อง พ่อคนอยู่พุ่นนะ ไป ตามดูตามเบิ่งกัน นะครับแต่ว่าขนาดที่ออกคือกัน ออกคือกันเบิดทุกขอนนะครับ ขอนนี่บ่เกิดพี่น้อง ไม่เห็นเห็นจักดอกเลย อืม บ่เกิดอีหลีครับ บ่มีเห็ดจากดอกเลยแม่ อืม บ่มีฮอยเก็บ โอ้มีฮอยเก็บอยู่ ฮอยคนมาเก็บแล้ว เราพาไปดูนะคุณ มีฮอยคนมาเก็บอยู่นะครับ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเขาแล้ว เอาผลงานเขากับมีประมาณ ได้ขอนเดียวแหละพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไป สั่งกิโลให้เบิ้งนะครับ ว่าได้จากโลนะครับก็ถือว่ามันอยู่ พอดี เขาก็มาไอ้ที่หลังเขานำนะครับ ก่อนอื่นก็บ่ทันเพิ่น ท่านเพิ่นขอนเดียวนั่นแหละ ไป คลิปหน้าสิพาไปแห่งใดนะครับ จังใดก็ตามบุญตามเบิ่งน้ำเก่า น้ำกันคือเก่าเด้อพี่น้อง ไปคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ เกือบสี่โลได้พี่น้องสามโลเก้านะครับ กระด้าง